สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ พระนะคะ เดี๋ยวถ้าใครปิดนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวหนูจะส่งทันนะคะ หนูจะส่งให้นะคะ เพราะว่าใครปิดช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ หนูแจ้งไว้แล้วว่าจะส่งวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงตอนเย็นนะคะ แจ้งเลขพัสดุไปเนาะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะคะ นี่นะคะ เอา 4,500 นะคะพี่นะ เอา 4,500 บาทนะคะ เหรียญคมนะคะ ชาร์จลึกนะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตปรับไฟนิดนึงนะคะพี่ค่ะขออนุญาต ครู่นะคะ มาเรามาต่อกันนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะ นี่เหรียญคมนะพี่นะ จีวรสามชายนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะไพลีพินาศนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ ตัวองค์พระเนี่ยเป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วก็ลงยานะคะ พระไพลีพินาศนะคะ รายการนี้เอา 5,000 นะคะพี่นะเอา 5,000 นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น พระรอดนะคะ กุวัดมหาวันนะคะ รายการนี้เป็นพระเนื้อเงินขอโทษนะคะ เป็นเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ เงินหนาๆนะคะพี่นะนี่ เอา 5,500 นะคะ พระรอดกุวัดมหาวันนะ สวยนะลวดลายของกรอบนะ เราดูพระนะคะ แท้ดูง่ายนะคะ ด้านหน้านะ อันนี้เราให้ชมด้านหลังกันก่อนนะคะ แล้วก็ เราจะเห็นว่าเป็นรอยนิ้วมือนะคะ เวลากดพิมพ์นะ ติดชัดนะคะ นี่พระสวยๆนะคะ สวยนะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ แล้วก็จะหลบมุมกล้องกันนิดนึงนะคะพี่ มุมแสงนะคะ มุมแสงนะคะ มุมแสงนะ ไม่ใช่มุมกล้องนะคะ เพราะว่าสะท้อนกับแสงไฟนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มาเรามาต่อกันที่เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ หน้าพระนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ รายการนี้หนูเอา 3,000 นะพี่นะ อยู่ในกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เหรียญคมชัดลึกนะคะตาจมูกปากนะ พื้นผิวของเหรียญนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นเส้นเสี้ยนนะคะเส้นเสี้ยนวิ่งนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นนะ พระซุ้มกอนะคะซุ้มกอนะคะองค์นี้นะหนูเอาเป็นราคาจัดโปรให้ลูกค้าแล้วกันนะพี่นะ เอา990นะคะ990นะ ให้ในไลฟ์นี้นะ1ไลฟ์นะคะวันนี้วันเดียวนะคะ นี่ มีเม็ดมะขามนะคะเม็ดมะขามนะ เป็นพิมพ์มีกระหนกนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะออกวัดหนองโพนะคะเอา 3,500 บาทนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ หน้าพระนะคะเหรียญนะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ ขอโทษนะคะเป็นเนื้ออัปปาก้านะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการนี้เป็นหน้าพระเนื้อกระไหลทองนะคะเอา 4,000 นะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินเนาะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อกลวยนะคะเนื้ออัปปาก้านะคะ โอ้โหเหรียญคมมากนะพี่นะ เอา 1,500 บาทนะคะสำหรับเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกลวยนะคะเหรียญคมชัดลึกนะคะแล้วก็มีรอยจานนะเราจะเห็นว่ามีรอยจานด้วยนะคะ นี่ด้านข้างเหรียญนะ เส้นขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น เหรียญนะคะ เดี๋ยวหนูขอดูสักครู่นะคะ หนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะเป็นเหรียญเงินนะคะเป็นเหรียญเงินนะเนื้อเงินลงยานะคะ ก็ใครสนใจแคปรูปมานะคะแคปรูปเพื่อนๆมานะคะรายการนี้หนูเอา 4,000 นะคะพี่นะเป็นเนื้อเงินลงยานะคะ ถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะพระไม่ทราบที่นะ หนูเอา 1,000 บาทนะคะรายการนี้เป็น 1,000 บาทนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกให้นะคะกันเหงื่อกันน้ำนะ รายการถัดมานะคะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะพุทโธน้อยนะคะ รายการนี้เอา900 บาทนะคะเอา900 บาทนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่หน้าพระนะคมชัดลึกนะถัดมานะคะเหรียญเนื้อเงินนะคะหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่นะเอา 4,000 นะคะเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะนี่ ด้านข้างเหรียญนะเส้นขอบตัดสวยงามชัดเจนนะคะนี่เราจะเห็นว่าพื้นผิวนะคะเหรียญนะเรียบตึงนะคะแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยลึกนะพี่นะลึกคมนะคะ นี่หนูซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เอา 4,000 บาทนะคะรายการนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะคะเป็นพระเนื้อเงินนะคะหลวงพ่อโสธรนะ2460นะคะ อันนี้เอา 5,500 นะคะพระเป็นเนื้อเงินแล้วก็เลี่ยมด้วยกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ หน้าพระสวยจริงนะเหรียญคมนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น กรมหลวงชุมพรนะคะกรมหลวงชุมพรนะเดี๋ยวหนูขอดู หน้าพระแล้วก็ รายการนิดหนึ่งนะคะกรมหลวงชุมพรนะ เอา 1,200 นะคะเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อกันนะคะหลวงพ่อกันนะเอา 1,200 บาทเช่นเดียวกันนะคะพี่นะหน้าพระนะก็มีผ่านการใช้งานนะคะก็จะเป็นพระศึกนะคะพระศึกนะศึกหล่อบ้างนะคะ พระเก่าๆแบบนี้นะคะ 1,200 บาทนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะรายการนี้เป็น เนื้อฝาบาทนะพี่นะเนื้อฝาบาทนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบนะคะอยู่ในกรอบเงินนะคะ นี่ เอา 4,000 นะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะอยู่ในกรอบเลี่ยมให้แล้วเรียบร้อยนะคะก็เราจะเห็นรอยจานนะคะชัดเจนนะนี่ลวดลายสังคตินะคะจีวรนะหน้าพระ สวยๆแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะ เดี๋ยวมือนิ่งๆสักครู่นะคะ เอา 1,200 นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะ เนื้อเงินขอประทานอภัยนะคะพี่นะ ขอประทานอภัยนะเหรียญก็จะเป็นเนื้อเงินลงยานะคะหลวงปู่ไข่นะคะรายการนี้ เอา 5,500 นะพี่นะเอา 5,500 นะ เหรียญสวยนะ ด้านหลังเราจะเห็นว่านะคะมีรอยจานนะสวยงาม ชัดเจนนะคะ นี่หลวงปู่ไข่ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเอา900นะจริงหนูยังไม่รู้ราคานะพี่นะก็จัดโปรให้ลูกค้านะคะอย่างที่บอกนะ ให้ในไลฟ์นี้นะคะเอาเพียงแค่900 บาทนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะเอา 1,500 บาทนะคะรายการที่1นะคะเนื่องจากว่ามี2องค์นะคะพี่นะหนูแจ้งเป็นรายการที่1นะคะ นี่หน้าพระนะเดียวนะเป็นเม็ดถั่วเขียวเชียวโอ้โหด้านข้างนี้เราจะเห็นนะแตกเป็น ขนมตุบตับเลยนะคะขนมตุบตับนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการนะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่2นะเดี๋ยวหนูขอดู รายการนี้น่าจะเป็นเกศบัวตูมนะพี่นะเกศบัวตูมนะคะ นี่เอา 1,500 บาทนะคะองค์ที่2นะคะ โอ้โห ผิวนะคะวันนั้นนะสวยจริงนะคะ นี่กุคาบความเก่านะคะแล้วก็ยุบนะรอยยุบยับย่นนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระเอา 1,200 นะพี่นะ 1,200 นะคะ เป็นพระโสธรนะคะพระโสธรนะนี่องค์เล็กๆแบบนี้นะคะ รายการสุดท้ายนะคะก็จะเป็นมีดนะคะมีดหลวงพ่อเดิมนะคะออกวัดหนองโพนะตรงแหน่นะคะก็จะเป็นเงินนะคะแล้วก็ตรงด้ามตรงนี้เป็นงานะคะฝักเป็นงานะพี่นะด้ามเป็นงาด้วยนะคะ ขนาดนะคะก็ความยาวประมาณ3นิ้วนะคะพี่นะประมาณ3นิ้วนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาต สักครู่นะคะสักครู่นะ แกะไม่ออกนะพี่นะ เมื่อกี้หนูดึงไม่ถูกหลักนะคะ เดี๋ยวขอผ่านนะคะรายการนี้ดึงออกยากมากนะคะนี่ ก็ขอผ่านก่อนนะคะรายการนี้นะก็ท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นไว้ตรงหน้าช่องนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่นะจะได้ไม่พลาดนะคะพระบ้านสวยๆนะคะจากช่องวีเองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ